วงมันจะอร่อยไหมนะคะเพื่อน นี่ค่ะพี่การซื้อน้ำส้มรสพุ่มพวงนะคะ เพื่อนรถพุ่มพวงมาทุกวันเลยนะคะ พี่การก็ สนับสนุนน้องเขานะคะเพื่อนรถพุ่มพวงมาทุกวันเลยนะคะ พี่การก็ สนับสนุนน้องเขานะคะ อร่อยชื่นใจมากเลยนะคะเพื่อน อร่อย ของพี่กันด้วยนะคะ รถพุ่มพวงมาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะพวงมันจะอร่อยไหมนะคะเพื่อน นี่ค่ะพี่การซื้อน้ำส้มรสพุ่มพวงนะคะ พี่การมีขนมจีนด้วยนะคะ พี่กันชอบกินขนมจีนนะคะเดี๋ยวซื้อขนมจีนไปด้วยดีกว่านะคะอุ้ย หลายอัน ชื่นใจมาก พาชมคลิปออกไม่ต้องไป คือไม่ต้องไปข้างนอกอ่ะ เข้ามาถึงบ้านเราก็สนับสนุนเขาหน่อยอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนรถพุ่มพวงมาทุกวันเลยนะคะ พี่กันก็ สนับสนุนน้องเขานะคะทุกวันนะคะ สะดวกด้วยพี่กันสะดวกด้วยเพราะพี่กันไม่ต้องออกไปข้างนอกค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สดชื่นมากๆเลยนะคะเพื่อนวันนี้รู้สึกว่าจะ อากาศจะครึ้มๆอีกแล้วนะคะบ้านพี่กันนะคะ ไม่รู้จะ มีสัญญา หลานพี่กันก็ชอบนะคะ หลานพี่กันก็ชอบนะคะ มีของหลายอย่างนะคะเพื่อน มาดูกันนะคะว่ารสอร่อยอร่อย ชื่นใจมากๆเลยนะคะเพื่อน ที่การซื้อไว้ ทุกวันนะคะ สะดวกด้วยพี่การสะดวกด้วยเพราะพี่กันไม่ต้องออกไปข้างนอก อร่อยพวงมันจะอร่อยไหมนะคะเพื่อน นี่ค่ะพี่การซื้อน้ำส้มรสพุ่มพวงนะคะ อร่อยอร่อย ชื่นใจมากๆเลยนะคะเพื่อน ที่การซื้อไว้ ยานอินเทอร์เน็ตอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพื่อนรถพุ่มพวงมาทุกวันเลยนะคะ พี่กันก็ สนับสนุนน้องเขานะคะ มาลอง กินน้ำส้มหน่อยว่ามันจะอร่อยยานอินเทอร์เน็ตอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ น้องนี่ เอาขนมจีนทุ่ง คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันแล้วเราจะโตไปด้วยกัน อร่อยชื่นใจมากเลยนะคะเพื่อน อร่อยชื่นใจมากเลยนะคะเพื่อน เพื่อนรถพุ่มพวงมาทุกวันเลยนะคะ พี่กันก็ สนับสนุนน้องเขานะคะพวงมันจะอร่อยไหมนะคะเพื่อน นี่ค่ะพี่กันซื้อน้ำส้มรสพุ่มพวงนะคะ สดชื่นมากๆเลยนะคะเพื่อนวันนี้รู้สึกว่าจะ อากาศจะครึ้มๆอีกแล้วนะคะบ้านพี่กันนะคะ ไม่รู้จะ มีสัญ อร่อยชื่นใจมากเลยนะคะเพื่อน หลานพี่กันก็ชอบนะคะ หลานพี่กันก็ชอบนะคะ เพื่อนรถพุ่มพวงมาทุกวันเลยนะคะ พี่กันก็ สนับสนุนน้องเขานะคะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาลอง กินน้ำส้มหน่อยว่ามันจะอร่อยพุ่มพวงมีอะไรบ้างนะคะ มีขนมจีนด้วยนะคะเพื่อนมีขนมจีนด้วยนะคะ พุ่มพวงมีอะไรบ้างนะคะ มีขนมจีนด้วยนะคะเพื่อนมีขนมจีนด้วยนะคะ ยานอินเทอร์เน็ตอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ไหมนะคะเพื่อนๆมาค่ะ มาลองชิมดูนะคะว่า น้ำส้มรสพุ่ม อร่อยอร่อย ชื่นใจมากๆเลยนะคะเพื่อน ที่การซื้อไว้ นะคะเพื่อนเนี่ยรสพุ่มพวงนะคะ น้องก็ขยันนะคะมาทุกวันนะคะเพื่อน ยานอินเทอร์เน็ตอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ น้องนี่ ขนมจีนทุ่ง มีของหลายอย่างนะคะเพื่อน มาดูกันนะคะว่ารถ มีของหลายอย่างนะคะเพื่อน มาดูกันนะคะว่ารถยานอินเทอร์เน็ตอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อร่อยชื่นใจมากเลยนะคะเพื่อน น้องนี่ ขนมจีนทุ่ง อร่อย ของพี่กันด้วยนะคะ ที่รถพุ่มพวงมาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนรถพุ่มพวงมาทุกวันเลยนะคะ พี่กันก็ สนับสนุนน้องเขานะคะ สดชื่นมากๆเลยนะคะเพื่อนวันนี้รู้สึกว่าจะ อากาศจะครึ้มๆอีกแล้วนะคะบ้านพี่กันนะคะ ไม่รู้จะ มีสัญญาณ น้ำส้มให้มันชื่นใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะฝากชมคลิปของพี่กันฝากชมคลิปโกของพี่กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะคิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันแล้วเราจะโตไปด้วยกันอร่อย อร่อยชื่นใจมากเลยนะคะเพื่อน อร่อยนะคะเพื่อนเนี่ยรถพุ่มพวงนะคะ น้องก็ขยันนะคะมาทุกวันนะคะเพื่อน แกะ ชื่นใจมาก ฝากชมคลิป น้องนี่ ขนมจีนทุ่ง อร่อย พวงมันจะอร่อยไหมนะคะเพื่อน นี่ค่ะพี่การซื้อน้ำส้มรสพุ่มพวงนะคะ หลานพี่กันก็ชอบนะคะ หลานพี่กันก็ชอบนะคะ ทุกวันนะคะ สะดวกด้วยพี่กันสะดวกด้วยเพราะพี่กันไม่ต้องออกไปข้างนอก พี่ฟันเป็นขนมจีนด้วยนะคะ พี่กันชอบกินขนมจีนนะคะเดี๋ยวซื้อขนมจีนไปด้วยดีกว่านะคะอุ้ย พุ่มพวงมีอะไรบ้างนะคะ มีขนมจีนด้วยนะคะเพื่อนมีขนมจีนด้วยนะคะ มีของหลายอย่างนะคะเพื่อน มาดูกันนะคะว่ารถไฟมีขนมจีนด้วยนะคะ พี่กันชอบกินขนมจีนนะคะเดี๋ยวซื้อขนมจีนไปด้วยดีกว่านะคะอุ้ย ไม่นะคะเพื่อนๆมาค่ะ มาลองชิมดูนะคะว่า